นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งความสงบไม่มีนะเมื่อจิตใจสงบแล้วแต่มันก็จะมีอะไรเป็นพลัง <coughs> โอเคนะ หายใจลึกๆโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ
บังไหมบังไหมไม่บังนะ
อ่ะ ทางไหนเมื่อกี้อุตส่าห์
ทางนี้บังไหม
บังกล้องไหมดูกล้องให้หน่อยดิใครบัง บังไหมคุณก็ดูดิ
บังไหมบังกล้องไหม
สงสารคนหัวสูงนี่แหละ มันนั่งข้างหน้านี่สลึงบึงบาทเลยบังบาทโอเคอยู่นะ
ทางนี้บังไหม
โอเคเมื่อวาน รู้สึกว่าวันแรกนี่นั่งห่างกันนะตอนนี้เริ่มแล้วนั่งใกล้ชิดกันละ วันแรกๆข้างโน้นแล้วมันนั่งตรงติดกระดานนะเราก็นั่งห่างตอนนี้เริ่มวันสุดท้ายนี่เริ่มใกล้ชิดกันเริ่มอบอุ่นนะ โอเค ที่จริงรหัสชีวิตเนี่ยเราจบไปถึงเมื่อวานเย็นแล้วนะรหัสชีวิตของสไตล์ ที่อาตมาเรียนคือว่าอะไรนะ ชายหงสู้จื้อเสียหรือว่าอะไรนะแลมเบอร์นัมโบแลมเบอร์แลมโบนัมเบอร์นัมเบอร์แลมโบอะไรนะ <coughs> จบไปเมื่อวานแล้วนะแต่วันนี้ศาสตร์อะไรนะวันนี้มันเป็นที่วันที่เท่าไหร่ละ ที่5ใช่ไหมโหทำไมเร็วน่าดูรู้สึกว่าเร็วไหมเนี่ยอยู่กัน5วันทำไมต้องจากกันไปละพรุ่งนี้บางคนก็ต้องกลับบ้านกลับช่องกลับอะไรบางคนพรุ่งนี้บางคนก็ขออยู่ต่อไม่อยากกลับ ก็ได้เลยนะ
ไม่มีใครบัง
แต่ตอนนี้อยู่ต่อตอนนั้นก็ยังให้อยู่ยังให้ข้าวกินอยู่นะไม่เป็นไรนะ
แบบที่ตัวเองถ่ายเมื่อวานนั้นน่ะ ที่ถ่าย
<coughs> โอเค
ให้ม้าถ่าย
อันนี้เป็นนามบัตรนี่กับศาสตร์อะไรนะรหัสชีวิตนี่ก็มันเป็นคนละส่วนกันละนะมันเป็นคนละคือว่าคนละเวอร์ชันกันละนะคนละเวอร์ชันแต่มันเป็นของทาง อะไรเขาเรียกว่าทาง number power เขาเรียก number power number power แล้วพลังตัวเลขมันเป็นศาสตร์ทางมาทางออสเตรเลียนะ
ก็ลืมเปิดเสียง จะหายจะฟ้อง
แล้วก็มาถึงมาเลเซียแล้วอาตมาก็เหมือนกันอาตมาได้ไปร่ำเรียนที่มาเลเซียนะเป็นลูกศิษย์เขาก็
น่าจะของครูทาท่านะ
ไปพักที่บ้านเขาเลยเขาพอดีแล้วก่อนเราจะจากกันแล้วก็มีการแลกนะแลกนามบัตรขอนามบัตรหน่อยสิด็อกเตอร์ก็นำบัตรให้เขามามองอาตมาปุ๊บโอ้อาจารย์ เนี่ยเครียดมากๆแล้วโอ้มีแต่ปัญหาอะไรเอ๊ะอาตมาว่ารู้ได้ยังไงเนี่ย อาตมาเป็นพระรู้ว่ามาเป็นพระนี่ยังเครียดอยู่อ่ะเสร็จแล้วอะไรนะ อาตมาก็เลยว่าเอ๊ะบอกหน่อยสิว่ายังไงเขาก็เอากระดาษแผ่นหนึ่งเหมือนกับที่ ข้างบนเนี่ยที่ คุณบุญเลิศช่วยเขียนให้ดูนะ <coughs> อาตมาก็ท่องจำเนี่ย แผ่นข้างหลังเนี่ย9ช่อง เสร็จแล้วก็มีข้อความประมาณสัก10กว่าบรรทัดนะข้อควรห้ามเลยนะแต่ไม่รู้เดี๋ยวให้พี่เลี้ยงไม่รู้ศิษย์รุ่นพี่เรานะค่อยก๊อปแล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มของเราก็แล้วกันอันนี้นะ
พัฒนา เกิดหรอ ได้
ก็เนี่ยได้ใบนั้นมาปุ๊บอาตมาก็ถือไว้ในมือไว้เหน็บไว้สักกระเป๋าเป้ไปไหนก็ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดออกมา แต่ถ้าเราดูบ่อยๆปุ๊บเดี๋ยวก็จำได้แหละแค่9ช่องแค่นั้นแหละนะบางทีครึ่งวันหรือว่าดูสัก10คน20คนก็จำได้ละนี่เป็นช่อง ก็หลังจากนั้นมันก็ดูไปงั้นแหละอาตมาไม่เชื่อนะอาตมาบอกตรงๆอาตมาเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรมากๆเลยนะไม่ค่อยเชื่อต้องหาหนูลองยาทดสอบก่อน พอทดสอบปุ๊บเนี่ยหาคนหนูทดสอบเกือบครึ่งปีนะ พอบางคนโทรกลับมาว่าอาจารย์โหตอนนี้ธุรกิจดีมากเลยโอ้อาจารย์อะไรเลยโอ้มันจริงอะอะไรหลังจากเรามาเป็นแนะนำเปลี่ยนนามบัตรปุ๊บเขาเปลี่ยนชีวิตเลยนะจากอะไรนะเงินเงินทองทองการงานอะไรเปลี่ยนหมดเลย มันจริงด้วย หลังจากจนไปถึงเปลี่ยนถึงกับให้เจ้าอาวาสอาตมาเองนะหลวงพ่ออาตมาที่วัดเนี่ยไปเปลี่ยนปุ๊บ
บาง ก็เป็นไง
เหมือนกัน ท่านก็อะไรนะท่านก็
ดังไม่ได้
มีอะไรเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนะหลังจากนั้น1ปีมาอาตมาก็ถึงเริ่มจะทำนามบัตรนะเริ่มมาทำนามบัตรเป็นทางการอะไรทำนองนี้ปกติเนี่ย <coughs> คิดถึงเรื่องนามบัตรเนี่ยมันก็อะไรนะมันก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่ากระดาษแผ่นเดียวนะ
อ่อมน้องวัว
เราปริ้นเองก็ได้แล้วก็พิมพ์คอมพิวเตอร์เป็นเราก็มีคอมพิวเตอร์มีเครื่องปริ้นแล้วปริ้น A4 แล้วก็เอามีดคัตเตอร์มากัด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 ขีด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 แล้วก็เอาแจกให้คนใครเคยทำแบบนี้บ้างยกมือสิ มีใช่ไหม ตอนนี้ยังใช้อยู่หรือเปล่า ยังใช้อยู่ในแบบนี้นะ ฮะอันนี้ไม่ใช้แล้วอันนี้เคยทำไหม
ทำค่ะทำเอง
ทำเองใช่ไหม
เป็นนามบัตรร้านกาแฟ
นะทำเองแล้วก็บางทีกระดาษจะแข็งหน่อยบางไงก็ตัดตัดตัดเพราะเราไม่อยากจะลงทุนเยอะนะ บางทีมีศัพท์อันหนึ่งภาษาจีนว่า เสี่ยวเฉียนพุทชูต้าเฉียนพุจิ้งแปลว่าอะไรนะเงินน้อยไม่ออกเงินมากไม่เข้ามา แล้วเขาจะท่องจำนี้นะถ้าเราเงินน้อยไม่ยอมออกไปเนี่ยแล้วเราจะไม่มีเงินแบบกองใหญ่ๆเข้ามาเพราะขนาดเงินตัวเล็กๆฮะเลยนะ
เอออุปสรรค
ใช่เราต้องเงินออกไปก้อนใหญ่ๆปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็ เข้ามาก้อนใหญ่ๆเหมือนกับการลงทุนเหมือนกัน บางคนนะอาตมาเห็นนะ
คือนี่ไปถ่ายรูปเนี่ยเออดัง
มีอาตมามีญาติอยู่ที่ญี่ปุ่นคนหนึ่งก็ชอบเล่นหวย
ไม่แอบนะ
โอ้แต่เล่นหวยเนี่ยอาตมาตกใจนะก็เล่นหวยแต่ละทีเท่าไหร่
ไป มา
2-3 หมื่นบาท
ถ่าย
2-3 หมื่นบาทเราซื้อบางทีเป็นชุดๆๆๆเลยโอ้โหเห็นแล้วโอ้โหมันเอาเงินมาจากไหนมาเล่น
ด้วยเมีย
ซื้อมากแต่บางทีก็อันนี้มันบ้าเรามาเล่นหวย
เล็ก ไม้
2-3 หมื่น
นก
เงินเดือนเรายังบางทีเนี่ยบางคนเงินเดือนยัง 2-3 หมื่นเอามาเป็นเงินเดือนดีกว่าแต่มันเล่น 2-3 หมื่นปุ๊บเป็นไงบ้าง มันถูกมาเป็น 2-3 แสนบางทีเป็นครึ่งล้านไง มันก็เหมือนกับเนี่ยที่เราว่าเงินน้อยไม่ออกเงินใหญ่ไม่เข้า เคยไหมอันนี้ยกตัวอย่างเล่นหวยใช่ไหม มันซื้อเยอะมันก็ต้องโอกาสมันถูกเยอะไหมต้องถูกเยอะนะแต่โอกาสก็จะติดลบเยอะเหมือนกันนะบางทีถ้ามันไม่ถูกอ่ะ มันก็แบบ มันต้องจัดการเหมือนกันการเล่นลงทุนอะไรก็เหมือนกันเราลงทุนนี้ไปปุ๊บเราต้องได้มาเท่านี้เราต้องครึ่งต่อครึ่งบางทีอย่างกับเราเป็นแม่คงแม่ค้าไม่ว่าขายออนไลน์เหมือนกันมันก็ต้องมีการลงทุนก่อนใช่ไหมมันถึงจะมีเงินใหญ่เข้ามาอันนี้แหละที่ว่า เสี่ยวเฉียนผู้สู้ต้าเฉียนเหนื่อยนำบัตรเนี่ยบางทีจะมาตอนเป็นเนนตอนน้อยเนี่ยเราก็ไม่คิดไม่เลยเพราะเราก็ว่ามันไม่สำคัญอ่ะเราทำเองได้อะไรเนี่ย โอเค แต่หลังจากมาเนี่ยมาได้ศึกษาเรื่องนำบัตรฮวงจุ้ยเนี่ยนะเลยก็อ๋อเลยบางอ๋อเลยว่าโอ้ไปดูนามบัตรเก่าๆที่เราเคยทำมาเห็นคนอื่นทำยังไงก็ทำตามเลยบางอ๋อมันเกิดขึ้นอย่างนี้เอง ทำนามบัตรปุ๊บถูกสั่งปิดตำหนักปั๊บ เลยรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอทำนามบัตรปุ๊บโอ้โหทำไมปัญหาเครียดเยอะเต็มเลย เนี่ยไม่มั่นคงอะไรเนี่ยมีนะแต่มาเลยเข้าใจอ๋อนามบัตรนี่มันเป็น อะไรนะหนึ่งในแบบอะไรนะคือว่า มันมีอะไรเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับชีวิตเราเหมือนกันในคือว่า100เนี่ยสักเกี่ยวข้องกับสัก 20% นะ20% เหมือนกันสำคัญอย่างกับรหัสชีวิตเราบางทีความคิดเปลี่ยนอะไรอะไรเปลี่ยนอ่ะแต่บางทีนามบัตรเราเนี่ยมันเป็น อะไรนะคือว่าเป็นสื่อเรื่องการงานอะไรเนี่ยจะบอกให้เรารู้อาตมาจะมาคุยเรื่องความประวัติความเป็นมาเล็กๆน้อยๆก่อน <coughs> ก่อนจะเข้ามาเครื่องเล่าเข้าเรื่องราวเนี่ยนะ ที่จริงเราเคยดูหนังไหมหนังจีน พวกฮ่องตงฮ่องเต้อะไรป้ายกายสิทธิ์รู้จักป้ายกายสิทธิ์ไหม
รู้จัก
รู้จักใช่ไหมป้ายกายสิทธิ์เขาแกะตรงไหนแกะป้ายอาญาสิทธิ์ไม่ใช่กายสิทธิ์นะ ป้ายอาญาสิทธิ์
อายาสิทธิ์
อาญาสิทธิ์ใช่ไหมป้ายเขาแกะตรงไหน แกะตรงแกะอะไรไม้ไผ่ใช่ไหมบางทีแกะเป็นไม้ไผ่เป็นชื่ออะไรหวงเป็นชื่อของอะไรนะ
ฮ่องเต้
ฮ่องเต้นะชื่อของฮ่องเต้เวลาใครจะไปไหนมันจะเป็นใบเบิกทางเลยนะ ขี่ม้าไปแล้วกลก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 โอ้โหฮ่องเต้มาแล้วโอ้โหคนก็ไม่รู้อยู่ช่องไหนมุมไหนก็รีบกันเลยนะ ว่านซุยว่านซุย พอไปเดินกลางลานหมู่บ้านปุ๊บยกป้ายขึ้นมาเลยป้ายชื่อฮ่องเต้มาปุ๊บทุกคนก็ต้องอะไรนะ หมอบกราบเลยโอ้โหมัน มีอะไรนะ
อำนาจ
อำนาจมากเลยมันมีเพราะว่าคำสั่งฮ่องเต้มาแล้วนะ แล้วก็ราชองค์การสั่งให้ต้องงงงงเอาข้าวมาคนละกระสอบอ่ะบางคนต้องข้าวมากระสอบก็เลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเห็นไหม มันแค่มีชื่อแค่ฮ่องเต้แค่นั้นน่ะ มีนามบัตรชื่อฮ่องเต้ปุ๊บเนี่ยคนกลัวไม่กลัว 6ตัวละเนี่ยแสดงว่านามบัตรเนี่ยมันต้องมีอำนาจอะไรสักอย่าง เชื่อไหมเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของเราเองเพราะอะไรในนามบัตรเนี่ยมันจะมีอะไรชื่อของเราใช่ไหมอยู่ข้างในใช่ไหม ชื่อบริษัท แล้วมีอะไรคอนแทคเราอะไร ที่อยู่เราเป็นตัวตนเราอยู่ไหนอาตมาอยู่อำเภอเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอสารภีตำบลดอนแก้วอะไรอยู่ตรงนี้ตรงนี้หาอาตมาเจอไหม เจอละไม่ว่าอาตมาจะไปอยู่ไหนเนี่ยเรามารอประตูเนี่ยสักมาสักวันต้องโผล่มาตรงนี้แน่ ก็คือว่ามีที่อยู่มีชื่ออะไรนะตอนนี้ชื่อสถาบันถนอมสุขภาพสถาบันถนอมรหัสชีวิต แล้วมูลนิธิพุทธเกษตรมาขอจอยหน่อยมาขอแจมหน่อยบอกว่าเอ๊ะอาตมาว่าเพราะสถาบันอาตมาเนี่ยอยู่ภายใต้มูลนิธิพุทธเกษตรกำลังช่วยดูแลอยู่เพราะอาตมาก็เป็นประธานด้วย ก็เริ่มตอนนี้เริ่มปักป้ายแล้วปีนี้ เสร็จแล้วมีชื่อละเริ่มมีชื่อมีอันนี้ละต่อไปมีชื่อตัวเองมีเบอร์โทรศัพท์แล้วมีอะไรนะ ID Line มี ID Face มี WeChat แล้วเดี๋ยวนี้บางคนเนี่ย เริ่มแล้วเดี๋ยวนี้บัตรเขาจะเอาอะไรนะ ที่ ติ้งเนี่ยสแกนอะไร QR code อะไรพอสแกนปั๊บเงินเข้าเด้งเข้าอะไรติ้งตองติ้งตองมันมีเงินเข้ามาในอันนี้ด้วยในบัญชีด้วย QR code อะไรพวกร้านอะไรเขาเรียกว่าพวกร้านวัสดุก่อสร้างร้านอะไรเขาทำนามบัตรเขาจะมี QR code เพิ่มเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามามันเหมือนนามบัตรเนี่ยมันเป็นบอกตัวตนเราว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนเราทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เราตำแหน่งอะไรเราเป็น director นี่ผู้จัดการเป็นอะไรนะ เป็นลูกน้องเป็นพนักงานหรือว่าอะไรมันจะบอกมาหมดตำแหน่งเราโอ้คนมาดูตำแหน่งโอ้โหอันนี้เป็นระดับ director เนี่ยโอ้โหนี่ผู้จัดการโอ้โหต้องอันนี้ละเชื่อมั่นสูงแต่นี่เป็นระดับอะไรนะพนักงานขาย นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันบอกตัวตนของเราว่าเราเป็นอะไรทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อะไรทำนองนั้นนามบัตรสำคัญไม่สำคัญ
สำคัญ
สำคัญใช่ไหมอันนี้อะไรสำคัญแต่บางทีเนี่ยเราตอนที่เรายังไม่มีอะไรเราไม่มีร้านค้าเราไม่มีร้านไม่มีกิจการอะไรเราก็ไม่รู้จะทำนามบัตรไปทำไมเราเห็นแม่ของแม่ขายแม่ขายไหมที่ตลาดนัดบ้างถนนคนเดินบ้างเขาจะมีนามบัตรไหมบางทีไม่จำเป็นอ่ะเพราะว่าที่อยู่เขาก็ไม่รู้จะโดนไล่เมื่อไหร่โดนเตะไปเมื่อไหร่หรือว่าโดนอะไรเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบใช่ไหมบางครั้งทำไงอ่ะบางทีก็ถ้าคนจะขอเบอร์โทรแล้วก็เขียนนะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ให้ไปถ้าติดต่อเนี่ย พอให้ไปปั๊บคนก็กลับไปถึงบ้านก็ขยี้ขยี้โยนขยะป้องขยี้ขยี้โยนขยะป้องแล้วชีวิตเราก็บอกว่า เฮ้ยทำไมมันเหนื่อยชีวิตกูเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยตลอดเคยไหมเคยไหม เราเคยทำนามบัตรหรือเปล่า เคยนะไม่รู้
เอาแบบที่ ที่ของพระอาจารย์ก่อนๆอย่างนั้นแหละ
แล้วนั่นน่ะนั่น
อย่างนั้นแหละยับก็ไปเลยแล้วก็เราค่อยไปทำแบบกัน
นั่นแหละนั่น นั่นโอเค
ค่ะ
ต่อไป นามบัตรเนี่ยมันสำคัญนะสำคัญเพราะว่าอันนี้แล้วก็อะไรนะอะไรนะ มันมีอันนี้เราใช่มันมีอะไรเสีย เมื่อกี้ออกนอกลูกไปปุ๊บแป๊บไปเรานึกไม่ออกกลับมาคุยที่ไหนเมื่อกี้
บัตรยับยับยับ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยมันดูแล้วปุ๊บอะไรแล้วก็เรามาดูพวกไหนที่แบบเราดูนามบัตรแล้วมีความน่าเชื่อถือมากๆพวกไหน ใครทำ marketing แบบขายบ้านอะไรอสังหาริมทรัพย์บ้างอันนั้นใช่ไหม เราเคยมีนามบัตรไหม
เคยครับ
เป็นไงบ้างนามบัตรนะแต่งตัวต้องแบบใส่สูทใส่อะไรแบบดูดีไว้ก่อนละ
ดูหน้าคุ้นตาดูน่าเชื่อถือ
ใช่ไหมมีรูปมีบริษัทมีโลโก้บริษัทมีอะไรดูแล้วก็แบบโอ้โหไปติดต่อใครปุ๊บคนรู้โอ้โหนี่แบบ คนอะไรนะอันนี้โอเคเลยแบบน่าเชื่อถือมากใช่ไหมแล้วก็มีอะไรที่อะไรพนักงานบริษัทใหญ่ๆอ่ะเราเคยเห็นไหมพวกไม่ว่าซัมซุงไม่ว่าบริษัทโตโยต้ามาสด้าอีซูซุธนาคารแบงก์กรุงเทพธนาคารอะไรนะไทยพาณิชย์ธนาคารนะปุ๊บเราไปเห็นปุ๊บเนี่ยบางทีไอ้ สังเกตไหมพนักงานคนไหนเนี่ยมันฉลาดนะเวลาเงินเราฝากเยอะๆฝากเยอะมันจะจำเราแม่นที่สุดเลย คนไหนเงินฝากน้อยๆมันไม่เท่าไหร่พอเราเห็นเราเงินฝากบ่อยๆบ่อยๆเยอะๆปุ๊บมันเอานำบัตรของเขาเนี่ยแจกเราเลยใช่ไหมใช่ไหมพอแจกปุ๊บโอ้โหเราเห็นแล้วนำบัตรเนี่ยโอ้ยพี่นะติดต่อหนูนะพออะไรเดี๋ยวมาขายประกันบ้างเดี๋ยวขายนนขายนี่ขายเนี่ย
ใช่ใช่ เอามาติดต่อนะคะ ใช่ ใช่
ไปทีไรเราไปฝากเงินง่ายๆนะแค่ไม่กี่หมื่นกี่แสนเอาแล้วมันคุยคุยคุยกับเราเป็นไหมเมื่อก่อนตอนเรามีเงินเยอะๆใช่ไหม อันนี้ตอนนี้หัวมันเปิดแล้วเนี่ยเราเพิ่งมาเห็นมันทำไมว่าใช่ใช่ อันนี้ตอนนี้กลับมาอายุ18แล้วโอ้ตอนนี้เหมือนเดิมแล้วนะ
ตาใสปิ๊งแล้วจ้ะ
ใช่ ไม่ปิดหัวแล้วโอเค เนี่ยพนักงานแล้วบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยแล้วพนักงานเขาทำนามบัตรเองไหม ทำนามบัตรเองหรือเปล่า ส่วนมากไม่ได้ทำนามบัตรเองหรอกพนักงานก็ไม่รู้เรื่องอีโนอีเน่อะไรเรื่องฮวงจุ้ยอะไรพนักงานก็ดีใจไหมโอ้โหบริษัทเนี่ย ทำนามบัตรให้เวลาแจกนามบัตรคนก็ภูมิใจว่า กูทำงานไทยพาณิชย์กูทำงานอะไรนะแบงก์กรุงเทพทำงานเอเชียทำงานการบินไทยมันดูแล้ว มันอะไรนะ มันยิ้มนะดูแต่ไหนรู้ไหมว่าไอ้พวกบิ๊กใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยเขาเชิญสินแสเชิญอาจารย์หรือว่าเขามาวางตำแหน่งให้แล้ว ก็จะเป็นลูกจ้างเขาไปตลอดชีวิตเลย ไม่ไปถึงไหนไม่เติบโตไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดไปทำงานทำงานทำงานเป็นพนักงานเป็นอุปถัมภ์เขาไปตลอด เวลาเดี๋ยวเราไปเจอเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะเราไปเจอพวกนำบัตรพวกพนักงานนะไม่ว่าลงอะไรนะที่ใหญ่ๆเนี่ยมันจะเห็นอ๋อเราจะมีบ้างอ๋อเลยโอ้ไม่แน่เรามีพี่น้องอะไรปุ๊บเราไปเห็นอ๋อทำไมไอเนี้ยมันทำธนาคารทำอะไรตังมันไม่ยอมไปไหนแล้วบอกให้เปลี่ยนงานบอกให้นี่งานอื่นยังมีตังค์เยอะกว่าแต่มันไม่ยอมมันจะกินเงินเดือนนั่น นี่แหละเพราะว่ามันมีอะไรนะคือว่ามันมีคล้ายๆว่า พวกบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะเนี่ยเขารู้แล้วหมดเนี่ยเรื่องราวการทำบัตรฮวงจุ้ยลัง วางแผนอะไรไงๆเนี่ยเขาวางจะให้ลูกน้องอยู่ยังไงจะให้ลูกน้องฟังยังไงจะให้ลูกน้องขยันยังไง ไม่รู้อาตมาว่าใครนะ ร้านนั้นนี่ได้มาเรียนกับอาตมาหรือเปล่าหมอตุ้ม ฮะ ได้มาเรียนกับอาตมาไหมเนี่ย
ไม่เรียน
ไม่ได้เรียนหมอตุ้มอาตมาก็ไม่ทราบนึกถึงหน้าคนไหนไม่รู้นะ ถ้าไม่ได้เรียนไม่แน่อาจจะมีศิษย์รุ่นพี่เราไปแนะนำให้ เลยทำพนักงานเอารูปติดตรงนั้นหมดเลยพอพนักงานรูปติดนะโอ้โหพนักงานขยันกันทุกคนเลย เป็นหมดเลยทำหมดเลยอะไรนะพนักงานทุกคนแบบ ใช้ได้หมดเลยอะไรก็แบบ มีความสามารถพิเศษหมดเลยอะไรก็ได้ เลยก็ เป็นคนมีความสามารถพิเศษคนอื่นเนี่ยเป็นอย่างเดียวพนักงานในร้านเนี่ยเป็นทุกอย่าง ทำนองนี้แหละนะไม่รู้เดี๋ยวคุณตุ้มฟังด้วยเปล่าเดี๋ยวยุ่งนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ อ่ะต่อไป โอเคเรามาเข้าเรื่องเข้าราวแล้ว แต่มาชอบเล่านิทานเดี๋ยวขอพัดลมมาทางนี้หน่อยสิ เสื้อมามันชื้นๆนะ โอเค ก่อนที่เราจะมาเข้าเนี่ยเราจะมาเข้าความเข้าใจของอันนี้ ทฤษฎีอันนี้ก่อนไม่ว่าเราจะเรียนฮวงจุ้ยอะไรอะไรเนี่ยนะหรือว่าฮวงจุ้ยนำบัตรอะไรเรามาเข้าใจอันนี้ก่อนภาษาจีนว่าอีมิ่งเออยินซันฟงซุยซื่อตูซูนะบางทีมีแค่ถึงสี่อย่างนะต้องเรียนรู้นะแล้วก็ห้านี่เลยปฏิบัติธรรมนะห้านี่จะมาเติมไปมีคนบอกว่าต้องปฏิบัติธรรมต้องมีธรรมะด้วยนะบางทีมีเงินมีทองไม่มีธรรมะเนี่ยแป๊บเดียวก็หายหมดนะ มิ่งนี่แปลว่าไงมิ่งแปลว่าชีวิตนะชีวิตนี่แปลว่าไง ชีวิตอะไรเนี่ยชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันว่านะชีวิตเลือกเกิดได้ไหม เราจะไปเกิดคนรวยคนจนคนอะไรเลือกเกิดได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกัน บางครั้งคนเกิดมาปุ๊บพ่อแม่เห็นแล้วโอ้มันเป็นอะไรนะเป็นผู้หญิงอย่างกับคนจีนเนี่ยโอ้คนจีนเนี่ยทำบาปเยอะเลยเดี๋ยวโอ้ยเป็นผู้หญิงคนจะไม่ได้เพราะว่าเมืองจีนนี่เขาให้มีแต่ลูกหนึ่งคนใช่ไหมเมื่อก่อนใช่ไหมเป็นเรื่องผู้หญิงอ้าวไม่เอาดีกว่าผู้หญิงเอาไปทำไม ตอกแตก ตายชีวิตยังไม่ทันเกิดมาลืมตาดูโลกโดนอะไรนะโดนคนฆ่าแทงโดนฆ่าตายไปแล้ว ทำไงดีอ่ะบางคนอ้าว บางคนไม่อยากจะทำกรรมไม่อยากจะฆ่าใช่ไหมพอเกิดมาอ้าวเป็นผู้หญิงทำไงอ่ะก็ไม่เป็นไรก็อดเอาอดเอาพอคลอดมาปุ๊บจะไปไว้ไหนอ่ะจะไปปล่อยวัดหน้าวัดก็เดี๋ยวใครไปเห็นเอาไปลอยน้ำดีกว่าไปแอบลอยน้ำเด็กมันก็อยู่ในกระถางเราเห็นไหมหนังไหมลอยน้ำไปค้างที่ท่าเรือท่าเรือท่าหน้าบ้านของคนรวยๆคนรวยๆมาอาหารให้อาหารปลาเอ้า แง่แง่แง่อยู่กลางน้ำเสร็จแล้วเลยไง เลยอุ้มไปเลี้ยงดูสิชีวิตของเราอ่ะมันเกิดเป็นลูกคนจนเกิดได้ปุ๊บ พ่อแม่ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงเสร็จแล้วเอาไปลอยน้ำปุ๊บเอาไปตกอยู่เป็นอะไร
เศรษฐี
เศรษฐีไปเลย เห็นล่าสุดเนี่ยเมืองไทยไม่รู้จังหวัดไหนเนี่ยเอาเด็กที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยไปขุดฝังอ่ะ ขุดฝังเสร็จแล้วไงนะขุดฝังดินฝังเป็นๆเลยอ่ะ แต่มันแปลกมันไม่ตายฝังเป็นๆเนี่ยแปลกเด็กนี่บางครั้งเนี่ยบางคนมันถึงไม่เวลาตายมันก็ไม่ตายเนี่ยไอ้คนนั้นไปนั่งขี้แล้วไปในสวนแล้วเสียง อะไรก็โดนผีหลอกหรือเปล่าว่ามันมีเสียงร้องอะไรอยู่ทางไหนเนี่ยไปปั๊บเอ้าไปขุดดูเอ้าคนเอาเด็กมาฝังแต่ยังไม่ตาย เห็นไหมมีข่าวออกมาเนี่ยสุดท้ายพอคนเห็นข่าวนี้ปั๊บโอ้คนที่ไม่มีลูกทำคลิปทำอะไรไม่มีลูกก็รีบไปอุปถัมภ์มาเลี้ยงเนี่ยไหมชีวิตบางครั้งเนี่ยคนเราว่าเลือกเกิดไม่ได้แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเรามีบุญมีอะไรปุ๊บมันก็รอดได้อะไรได้เหมือนกัน นี่เราคือว่ามันเอาลูกไปขายก็มีใช่ไหมบางคนเนี่ยคนจีนนี่มันสมัยก่อนใช่พูดถึงเรื่องไปขายต่างชาติบางคนเนี่ยอยู่ได้เกิดประเทศจีนปุ๊บโอ้โหอันนี้คนก็ทำเรื่องทำราวอุ้มไปหรือว่าอะไรโน่นไปขายสิงคโปร์บ้างไปขายออสเตรเลียบ้างโอ้พอโตไปปุ๊บเนี่ยก็เอ๊ะทำไมวะตัวกูดำดำทำไมไอ้นั่นมันขาวอย่างกระเผือกเอ๊ะผมดำดำอันนั้นมันไม่ผมแดงมันไม่ใช่แม่กันเนี่ยสืบไปสืบมาอ้าวที่ไหนได้ถูกอุ้มมาถูกอุปถัมภ์มาเลี้ยงมาเนี่ยบางครั้งชีวิตของเรามันไม่มีอะไรที่แบบว่า perfect เลยนะบางคนเนี่ยชีวิตไม่ดีแต่มันตกไปอยู่อะไรนะมีคนอุปถัมภ์มีอะไรบางคนเนี่ยเกิดมาแบบโอ้โหลูกคนรวย แต่สุดท้ายเป็นไงบ้างพ่อแม่ล้มละลายโอ้โหไม่รู้จะไปไหนจนแบบ จะทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมบางทีเนี่ยบางครั้งมันไม่แน่นอนนะที่ว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงนะ โอเคเมื่อชีวิตไม่ดีอะไรไม่ดีเราก็ต้องหาโอกาสนะโอกาสมันก็เลข8โอกาส มีโอกาสไหมเนี่ยบางคนเนี่ย ยื่นมิ่ง ชีวิตไม่ดีแต่เขามีโอกาสไหมลอยน้ำไปตุ๊บปองตุ๊บปองจระเข้ก็ไม่กินปลาก็ไม่กินไปเจอคน อุ้มออกมาเลี้ยงไปฝังดินก็ไม่ตายมีคนอุปถัมภ์อะไรหรือว่าเนี่ยบางคนเอาไปขายบ้างอะไรบ้างมันก็คล้ายๆว่าเนี่ยมันอะไรนะมันคล้ายๆว่ามีคนอุปถัมภ์แบบที่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรพวกนี้ว่าบุญที่เราทำโอกาสเรามีโอกาสโอเคเมื่อชีวิตไม่ดีโอกาสก็ไม่มีทำไงต่อ โอกาสก็ไม่มีชีวิตก็ไม่ดีเราก็นำมาปรับฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยฟงภาษาจีนว่าฟงซุยนะ ฮวงจุ้ยเนี่ยรู้สึกจะภาษาแต้จิ๋วนะฮวงจุ้ยฟงซุยฟงแปลว่าลมนะลม ลมแล้วก็ จุ้ยนี่แปลว่าซุยนะซุยฟงแปลว่าลมซุยนี่แปลว่าน้ำน้ำกับลมเนี่ยเห็นไหม ในร่างกายเราถ้าน้ำ ถ้าเราหายใจโล่งหรือว่าลมเราดีเนี่ยเราสุขภาพแข็งแรงไหม ถ้าเราฉี่ออกเยี่ยวออกขี้ออกอะไรเนี่ยสุขภาพเราแข็งแรงไหมเจ็บป่วยไหมไม่เจ็บป่วยเนี่ยคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะลมหายใจก็ไม่ค่อยทั่วท้องขี้ก็ไม่ออกต้องทานยาถ่ายทาหรือว่า จี้ฉี่ก็ไม่ออกต้องสวนทวารต้องสวนฉี่อะไรมันถึงเจ็บป่วยเห็นไหมถ้าน้ำลมไม่ดีในร่างกายเราก็เหมือนกันก็เจ็บป่วยโอกาสเจ็บป่วยมีแต่ถ้าบ้านเหมือนกันเห็นไหมบ้านเราเนี่ยอย่างกับเดี๋ยวตอนถ้ามีคนเมื่อวานโค้ชตุ้ยคุยไปแล้วเรื่องบ้านเรื่องบ้านเนี่ยนะ
ตัวน้ำเงิน
ฮวงจุ้ยบ้านคุยไปแล้วนะมันต้องอะไรนะเวียนได้อะไรได้ถ้าเวียนได้อะไรได้ปุ๊บเนี่ยมันอะไรนะเงินทองจะคล่องตัวนะเงินทองจะคล่องตัวหมุนคล่องตัวไม่ว่าเรามีบ้านอะไรอยู่เนี่ยพยายามจะปิด กั้นหรือว่าอะไรแบบมันไม่สามารถเดินได้เวียนได้ เราอาตมาอาทิตย์ที่แล้ว วันที่7 8 9 10ใช่ ไปช่วย มีพระ อาจารย์องค์หนึ่งท่านมาปฏิบัติธรรมที่ บ้านไม้สัก สันกำแพงบ้านไม้สัก100 ต้นเพราะบ้านหลังนั้นเขาก็ต้องการขายนะขายยังไงก็ยังไม่มีคนมาซื้อยังไม่มีเจ้าของเขาก็เลยนิมนต์พระครูบาอาจารย์เนี่ยมานั่งภาวนามาทำมาถือศีลมาภาวนามาจัดคอร์สกรรมฐานบ่อยๆแต่ยังไงมันก็ไม่ยังก็ไม่เห็นมีคนมาซื้อนะ แล้วมาดูอาตมาไปดูปุ๊บเนี่ยเลยเห็นเข้าใจเลยอ๋อเป็นไงบ้างตอนเขาสร้างเนี่ยพอดีสามีเขารู้สึกจะเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นอันนี้แหละนะเป็นฝรั่งเป็นอะไรแล้วก็มีเงินเยอะเหลือเยอะโอ้ก็สร้างเสาไม้ตันไม้สักต้นใหญ่ๆประมาณ100 กว่าต้นนะรอบเนี่ยต้นเนี่ยแล้วพอมันสร้างปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีที่ประมาณ30 กว่าไร่นะสร้างปุ๊บเนี่ยแล้วก็อะไรนะมันเวียนไม่ได้นะอีกข้างหนึ่งเนี่ยไปโล่งอยู่ถนนรถไปได้อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันไม่เวียนไม่ได้พอเวียนไม่ได้ปุ๊บเป็นไงบ้างลมมันไปไม่ได้เวลาลมมาปุ๊บมันก็ติดลมมาก็ติดนะลมเวียนไม่ได้บางทีถ้าลมขนาดลมมันไปไม่ได้น้ำมันจะไปได้ไหม น้ำมันก็ไปไม่ได้เหมือนกันน้ำก็ไหลไม่ได้เหมือนกันเนี่ยบางครั้งมันก็เลยว่าลมก็ไม่เดินน้ำก็ไม่เดินมันก็เลยเงินทองก็ไม่มาเหมือนกันบ้านก็สำคัญไหมนามบัตรเราเหมือนกันบางทีมันก็ต้อง มันต้องดูแล้วปุ๊บอย่าให้มันรกรุงรังดูมันให้มันรู้สึกว่าโล่งๆสบายตาพอเราโล่งๆสบายตาปุ๊บโอ้โหคนไหนเห็นคนไหนปุ๊บก็ส่งพลังส่งขึ้นดีๆเราแจกไป100 ใบโอ้โหมี100 คนส่งพลังขึ้นดีๆว่าเอ้ยมันดูแล้วมันสบายตามันเบาตาเอ้ยมันอันนี้เขาโล่งเขาเบาสบายตาเขา ส่งพลังดีๆมาให้เราปุ๊บเราก็ดีขึ้นดีขึ้น เราแจกไป1,000 แผ่นปุ๊บเขาส่งขึ้นมา1,000 ครั้งโอ้โหแล้วก็ดีขึ้นอีก แต่เขาเห็นนามบัตรเราโอ้น่าเศร้าดูสิคนนี้โอ้จนน่าดูเลยไม่มีเลยดูมันไม่มีตังค์เลยมันดูมันพิมพ์กระดาษเลยดูมันเขียน อะไรว่าเขาสงสารเราเขาเอ็นดูเราเหมือนกับเขาฉาบแช่งเราเหมือนกันนะบางทีเราก็จนไปจนไปจนไปเขาว่าโอ้มันน่าสงสารมันน่าจนอันนี้มันจนน่าดูเลยเพราะเขาท่องบอกว่าเราจนเราจนนะสัก10 รอบนะดีเราก็จนจนจนตลอดไปเหมือนกันนะบางทีนี่แหละบางทีนามบัตรเนี่ย บางทีมันทำให้ความคนรู้สึกว่าอะไรนะอะไรนะ ดีไม่ดีเหมือนกันนะคนใส่ขึ้นดีไม่ดีบางครั้งมาจากอันนี้เหมือนกันโอเค สรุปแล้วอันที่สี่อันฮวงจุ้ยก็สำคัญเหมือนกันนะปรับฮวงจุ้ยพอปรับฮวงจุ้ยปรับอะไรเนี่ยอาตมาเนี่ย หลังจากมีตำหนักบ้านหลังนี้ไหมที่แรกอาตมาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ทำทางเดินระเบียงอะไรก็ไม่ทำบางทีก็ติดขัดบางทีโอกาสมีไม่โอกาสมีรับไม่ได้อะไรไม่ได้ตอนหลังเนี่ยมีอาจารย์ฮวงจุ้ยอาตมาพระเพื่อนเนี่ยมาดูให้โอ้คุณต้องทำอะไรนะทำอะไรนะ ระเบียงให้รอบเลยนะแต่มันก็พอทำระเบียงรอบก็ดีละเงินมันก็เริ่มไม่ค่อยเริ่มคล่องตัวเริ่มอะไรละพอดีเมื่อก่อนไม่มีรั้วไม่มีรั้วปุ๊บเนี่ยบ้านตั้งแต่ปากซอยเข้ามาเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีทำรั้วกันหรอก พอหลังอาตมาจะพาลูกศิษย์เดินฮวงจุ้ยอาตมาก็พูดไปจ้องแจ้งจ้องแจ้งจ้องแจ้งเป็นอย่างเงี้ยประมาณ30กว่าคอร์สเป็น30กว่าคนประมาณ 70-80 เดินเขาจะรู้จักหมดในหมู่บ้านนะมันมีรุ่นหลังๆมาเนี่ยรุ่นรหัสชีวิตโดยเฉพาะช่วงนี้มันฝนมันตกเด็ดเพราะว่าวันท้ายๆเนี่ยอาตมาก็จะพาเดินไปสัก2รอบเวียนวันหนึ่งรอบไปทางซ้ายวันหนึ่งก็รอบไปทางขวาก็จะไปดูบ้านนี้นี่ ตอนหลังเนี่ยปลูกรั้วกันเพียบเลยเนี่ยอาตมาก็เองเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเงินเก็บเงินเข้ามาก็ออกไปเข้ามาก็ออกไป สุดท้ายพอมาทำล้อมลงล้อมรั้วปุ๊บคือว่ามันเกิดพลังเก็บชีแล้วมันเก็บพลังเริ่มมีเงินคงเงินเก็บเริ่มอะไรเนี่ยบางทีตอนนี้เห็นไหม เดี๋ยวว่าตอนนี้อาตมาไม่ค่อยได้อยู่ไม่ที่นั่นไม่ค่อยได้จัดงานนะแค่เป็นที่พักที่อันนี้แต่มาเรามาอบรมมาจัดงานจัดคอร์สอะไรที่นี่แล้วก็กำลังมาอันนี้เริ่มต้นนี่ใหม่พอเริ่มต้นนี้ปุ๊บอะไรถนนไม่ดีนะถนนมันคุกคุกคุกคักก็ตอนนี้มีคลื่นส่งมาละเดี๋ยวจะมาช่วยทำถนนให้โอ้โห อาตมาดีใจเลยเพราะถนนก็สำคัญเหมือนกันถนนเนี่ยจะบ่งบอกถึงว่าการ ของเราเนี่ยจะพัฒนาไปไกลไม่ไกลหรือว่าเจริญไม่เจริญก็ดูถนนหนทางถ้าถนนแบบเหมือนกับ4 เลน 8 เลนถนนแบบไม่ติดขกไม่ติดลมไม่ติดอะไรปุ๊บมันก็จะเจริญเนี่ยอันนี้อาตมาเดี๋ยวรอหมดฝนมาเนี่ยอาตมาก็คงจะปรับอันดับแรกของปรับที่จอดรถปรับถนนอะไรให้มันดีๆเดี๋ยวเงินมันจะพุ่งเข้ามาง่ายหน่อย ในอันหนึ่งอาตมากุฏิฮวงจุ้ยเนี่ยอาตมาก่อนจะเข้าเนี่ยฮวงจุ้ยนะฮวงจุ้ยกุฏิอาตมาที่แรกอาตมาไม่อยากจะ หลังโน้นก็จะให้โยมแม่มุสาหรือว่าพวกเราพักกันอาตมาอยากจะมาสร้างกุฏิอยู่ในสวนเนี่ย ไม่รู้ช่วงติดโควิดไม่รู้ทำอะไรชวนเด็กมาปั้นดินปั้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 นได้ 2,000 กว่าก้อน อาตมาเลยมาเทพื้นเทอะไร มาทำอะไรตรงนั้นอะไรนะทำกุฏิหลังนั้นพอทำไปมีหลวงพ่อเจ้าวาดวัดศรีบงเงินเนี่ยที่สันกำแพงมาดูโอ้ ถามอาตมาว่าพระประธานอยู่ตรงไหนมาแต่ว่าพระประธานอยู่ตรงนี้ตรงนี้อาตมาว่าจะไม่เอาพระไปเยอะเราขี้เกียจพระเยอะอาตมาไม่ค่อยชอบสร้างพระเท่าไหร่นะอันนี้เขาก็ถวายหมดเลยอาตมาว่าพระประธานนี่ อาจารย์สร้างอยู่หน้าพระเนี่ยมันเป็นที่ป่าช้าหรือว่าที่อะไรไม่รู้ปาราชิกหรือว่าที่อะไรไม่รู้ตรงนี้ไม่ดีเพราะว่าฮวงจุ้ยไม่ดีอาตมาก็ไม่เคยเรียนฮวงจุ้ยเรื่องเกี่ยวกับวางว่าอาตมาก็ทำไปแบบ คิดไปง่ายๆคิดไปอย่างนี้แหละนะมาว่าจะพักพอทำตรงนั้นปั๊บปั๊บปั๊บหลวงพ่อท่านบอกไม่ดีถ้าทำตรงนี้ปั๊บเนี่ยทำเสร็จปั๊บเนี่ยดีไม่ดีอาตมาจีวรหลุดเลยหรือว่าเลยผ้าเหลืองคอหลุดออกจากบาอะไรเนี่ยที่แบบเพลงมันวันทองอะไรนะคือว่าคอขาดเลยหรือว่าตายเลยหรือว่าอะไรเนี่ยเอาไปมาอาตมาเฮ้ยเอาไงดีก็อาตมาถามหลวงพ่อจะทำอยู่ตรงไหนอ่ะหลวงพ่อก็มาชี้ดูเดินเดินดูอ้าวเอาตรงนี้แหละเหมาะที่สุดเลยว่าตรงนี้เป็นอะไรนะลาภตรงนี้เป็นทรัพย์ อาตมาก็เลยมาสร้างตรงนี้อีกหลังเลยก็ทีแรกหมดไปเกือบทีแรกก็นึกว่า 40,000 กว่ามันหมดไปเกือบแสนอันนี้ก็เหมือนกันก็หมดไปเกือบแสนเหมือนกันนะเกือบ 200,000 แล้วสองหลังแล้วก็มาสร้างตรงนี้ปุ๊บพอมาสร้างตรงนี้ปุ๊บเอ๊ะ รู้สึกว่ามาพอถ่ายรูปออกมาแล้วมาถ้าเราถ่ายรูปหลังโน้นกับหลังนี้นะหลังนี้มันรู้สึกว่า มันเหมือนกับในความฝันที่ว่าเราอยากจะ หลังมันเป็นภูเขามีภูเขานะแล้วก็มองไปมีน้ำมันจริงๆด้วยมันเป็นเหมือนกับ รู้สึกว่าเราสบายใจเลยที่มังกรนะบางคนมาที่มังกรมันเหมือนกับว่า มันไม่อยากจะไปไหนเลยนะตั้งแต่เริ่มสร้างหลังนี้มาปุ๊บแต่มาไม่อยากจะออกตำหนักเลยแต่มาอยากจะอยู่ที่นี่เลยเพราะอะไรรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเราหาที่เราเจอละ หาที่เราเจอละและอันหนึ่งตอนนี้มันถึงว่าตอนนี้ขนาดมันยังไม่เสร็จจริงนะเพราะว่าเนี่ยระเบียงมันยังไม่ได้เนี่ยบางทีอาตมาต้องการอะไรอาตมาไม่อยากจะเอ่ยคืออะไรไม่อยากจะคิดไม่อยากจะพูดปุ๊บเงินมันมาหมดเนี่ยครับเมื่อวานอาตมาพูดกับเราว่าเนี่ยอาตมาจะไปทำบุญที่รัฐกะเหรี่ยงไปเลี้ยงเด็กไปอะไรช่วยเด็กอะไร ไปดูเพราะว่ารัฐกะเหรี่ยงเนี่ยอาตมายังไม่เคยไปสอนแต่อาตมาจะไปรัฐฉานเนี่ยอาตมาจะไป 5-6 ปีละเพราะรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยมี ลูกศิษย์ กรรมการมูลนิธิเชิญไปว่าให้อาตมาไปช่วยทางโน้นด้วยรัฐกะเหรี่ยงก็สงสารจนมากๆอาตมาก็จะไปดูกันรอบนี้เดี๋ยวมารอบหน้าค่อยไปสอนวิชาความรู้ให้เขาเลยบอกว่าขอสัก 50,000 ไปคราวนี้โอ้โหอาตมาเกาหัวเลยโควิดก็ติดอย่างเงี้ยไปหาเงินที่ไหนเนี่ยอาตมาก็ส่งขึ้นไปแป๊บเดียวเนี่ยตอนนี้ได้มาแล้วนะเมื่อวานก็ได้มา 15,000 15,000 นี่ไม่ได้ให้อาตมาสักบาทเลยนะคือว่าถวายที่นี่เนี่ยเอาไว้ปรับปรุงถนน แล้วก็อะไรนะไปถวายนั่นนะพรุ่งนี้ที่เราเรียนที่เขาปรับปรุงหลังคาที่ลงอะไรนะ วัดม่อนจำศีล